สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรค่ะ ครูอยากทราบว่าถ้านักเรียนมีผ้าอยู่หนึ่งผืนนะคะ นักเรียนเนี่ยจะใช้เครื่องมือใดในการวัดผ้า ระหว่างไม้บรรทัดหรือไม้เมตรคะ ใช่แล้วค่ะ ไม้เมตรเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะ คราวนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยมาทำความรู้จักไม้เมตรไปพร้อมกับคุณครูค่ะ ช่องเล็กๆที่อยู่ด้านบนของไม้เมตรนั้น แสดงถึงความยาว1เซนติเมตรค่ะ คราวนี้นะคะ นักเรียนลองนับช่องเล็กๆด้านบนไปพร้อมกับคุณครูค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อถึงช่องที่ 10 นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันเท่ากับ 10 เซนติเมตรพอดีค่ะ คราวนี้นะคะนักเรียนเราก็จะนับเพิ่มทีละ 10 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ 10 20 30 40 50 ไปจนถึง 100 เลย คราวนี้นะคะเมื่อถึง 100 แล้ว แสดงว่าเรามีช่องเล็กๆด้านบนอยู่กี่ช่องคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มีอยู่ 100 ช่อง ซึ่งก็เท่ากับ 100 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ แต่ 100 เซนติเมตรเนี่ยเป็นหน่วยวัดที่มีความพิเศษอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีถึง 2 ชื่อเรียกเลย ไหนใครบอกคุณครูได้บ้างคะว่า 100 เซนติเมตรเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าอย่างไร เราสามารถเรียก 100 เซนติเมตรว่า 1 เมตรนะคะ เพราะว่า 100 เซนติเมตรเนี่ยมีความยาวเท่ากับ 1 เมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองวัดความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรกันนะคะ ครูอยากทราบจังเลยค่ะ ว่าไม้กวาดนี้เนี่ยยาวเท่าไหร่ ครูก็จะใช้ไม้เมตรนะคะ ในการวัดความยาวของไม้กวาดนั่นเองค่ะ นักเรียนดูนะคะ ไม้กวาดนี้เนี่ยยาวเกิน 100 เซนติเมตรไปอีกใช่ไหมคะ 100 เซนติเมตรเนี่ยก็คือ 1 เมตรค่ะนักเรียน คราวนี้มันยาวเลยไปอีกเท่าไหร่คะ 70 เซนติเมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรวมได้ว่าไม้กวาดนี้เนี่ยยาวเท่ากับ 1 เมตร 70 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ไปต่อเลยนะคะนักเรียน คราวนี้ครูอยากทราบจังเลยค่ะ ว่าร่มเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ นักเรียนมาช่วยคุณครูวัดไปพร้อมๆกันนะคะ ร่มเนี่ยมีความยาวเกิน 100 เซนติเมตรก็คือ 1 เมตรใช่ไหมคะ เกินไปอีกเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เกินไปอีก 20 เซนติเมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นร่มนี้เนี่ยมีความยาว 1 เมตร 20 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับคุณครูผกามารินกับคุณครูเกตมณีนะคะ นักเรียนเรียนกับครูผกามารินมาตั้งนานแล้ว ใครทราบบ้างคะว่าครูผกามารินเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาวัดความสูงของครูผกามารินไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ คุณครูผกามารินเนี่ยสูงเกิน 100 เซนติเมตรก็คือ 1 เมตรนะคะ สูงเกินไปอีกเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ สูงเกินไปอีก 70 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยความสูงของครูผกามารินก็คือ 170 เซนติเมตรหรือ 1 เมตร 70 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ้าว แล้วครูเกตมณีล่ะคะ มีความสูงเท่าไหร่เอ่ย นักเรียนดูนะคะ ครูเกตมณีเนี่ยก็สูงเกิน 100 เซนติเมตรหรือ 1 เมตรไปแล้วใช่ไหมคะ สูงเกินไปอีกเท่าไหร่คะนักเรียน สูงเกินไปอีก 60 เซนติเมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสูงของครูเกตมณีก็คือ 160 เซนติเมตรหรือ 1 เมตร 60 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นักเรียนก็ได้ทราบความสูงของครูผกามารินและครูเกตมณีไปแล้วนะคะ คุณครูผกามารินเนี่ยสูง 170 เซนติเมตรหรือ 1 เมตร 70 เซนติเมตร ส่วนครูเกตมณีเนี่ยสูง 160 เซนติเมตรหรือ 1 เมตร 60 เซนติเมตรใช่ไหมคะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะ ว่าครูผกามารินหรือครูเกตมณีเนี่ยใครสูงกว่ากันคะ ถูกต้องค่ะนักเรียน ครูผกามารินนะคะ สูงกว่าครูเกตมณีนั่นเองค่ะ สรุปความรู้ของวันนี้นะคะ การบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆ สามารถบอกเป็นเมตรและเซนติเมตรได้ค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตามที่คุณครูให้ไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะนักเรียน ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ